ขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะ คุณแม่คะ
เลยจ้า
อันนี้อยู่ที่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะคะ ก็จะมีธูปให้ฟรีนะคะ
ทูบ
หยิบเองได้นะคะ
ค่ะหยิบค่ะหยิบมาเลยค่ะ
มาหยิบอันนั้น
เธอหยิบ
อธิษฐานแล้วหยิบมาเลยค่ะ
ให้หนูหยิบเหรอ
ค่ะแล้วแต่
เขาให้สองอันเหรอ
จ้าให้ได้เลยค่ะลูกค้า
โอมนะจงรวย แม่จ๋าเมตตาลูกด้วย ลูกมา2-3 ครั้งแล้ว เนี่ยจับปิงปอง หนึ่ง
ยังไม่ได้พูดหรอ สองใช่ไหมพี่เก่งด้วย สองชุดนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ วันนี้ฟ้าใส เพิ่งจะเดินทางมาถึงจังหวัดศรีสะเกษนะคะ กำลังจะมุ่งหน้าไปจังหวัดอุบลกำลังจะผ่านตรงบริเวณศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะคะศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานเป็นศาลที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆเลยนะคะ หากท่านใดที่ชอบเกี่ยวกับ ตัวเลขน่าจะเคยได้ยินชื่อเสียง ความโด่งดัง ความเฮี้ยน แล้วก็ ตัวเด็ดตัวดังที่แม่ฮันนี่ให้โชคให้ลาภคอหวยจนกระทั่งประสบผลสำเร็จถูกหวยรวยเบอร์มีโชคมีลาภมาแล้วนะคะ วันนี้เราก็มีจุดมุ่งหมายปลายทางอีกอย่างหนึ่งว่าเราจะแวะที่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะคะ ซึ่งจะเป็นทางผ่านของเราประจำนะคะ เพราะว่าฟ้าใสเป็นคนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ก็จะสัญจรผ่านเส้นทาง สายศรีสะเกษอุบลกิโลเมตรที่ 6-7 อยู่เป็นประจำนะคะ ซึ่งตรงศาลแม่ฮันนี่ก็จะตั้งอยู่ติดริมถนน ศรีสะเกษอุบลกิโลเมตรที่ 6-7 เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ก็คิดว่าจะ เข้าไปขอพรขอโชคขอลาภแม่ฮันนี่เผื่อท่านให้โชคให้ลาภแล้วจะถ่ายคลิปมาฝากเพื่อนๆนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดที่ผ่านมาชมคลิปนี้ ชอบถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ฟ้าใสด้วยนะคะ เดี๋ยวฟ้าใสจะแวะที่ศาลแม่ฮันนี่แล้วถ่ายคลิปมาฝากเพื่อนๆนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดที่ชอบเกี่ยวกับ โชคลาภ ให้เพื่อนๆแวบเข้ามารับชมได้เรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวฟ้าใสจะลงเป็นแนวทางให้นะคะ อันนี้เราจะมาซื้อดอกไม้ธูปเทียนนะคะเพื่อนๆ ขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะ คุณแม่คะ
ถ่ายเลยจ้า
อันนี้อยู่ที่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะคะ ร้านนี้ก็จะมีขายให้เช่าชุดไทยนะคะ เป็นชุดไทยมือหนึ่งนะคะ แล้วก็มี พวงมาลัยปลอมนะคะ เป็นพวงมาลัยที่นำไปไหว้แม่ฮันนี่นะคะ อันนี้พวงมาลัยพวงละเท่าไหร่คะ
20ค่ะ
อุ้ยพวงละ20เหรอเนี่ย
จ้า
อุ้ย พวงใหญ่นะเนี่ย พวงมาลัยนี่20นะคะ น้ำแดงนี่10 บาทนะคะ น้ำเปล่านี่ก็10 บาทนะคะ ธูปนี่ก็ชุดละ10 บาทนะคะ แล้วก็จะมี เลขก็จะมีธูปให้ฟรีนะคะ
ทูบ
หยิบเองได้นะคะ
ค่ะหยิบค่ะหยิบมาเลยค่ะ
ไปหยิบอันนึง
เธอหยิบ
อธิษฐานแล้วหยิบมาเลยค่ะ
ให้หนูหยิบเหรอ
ค่ะแล้วแต่
เขาให้ 2 อันเหรอ
จ้าให้ได้เลยค่ะลูกค้า
โอมนะจงรวย แม่จ๋าเมตตาลูกด้วย ลูกมา2-3 ครั้งแล้ว อุ้ยรถก็วิ่งแรงแรงสาธุสาธุ แม่จะให้ลูกตัวไหนลูกก็เอาตัวนั้นแหละ ขอให้มันได้รางวัลจะ2 ตัว3 ตัวหรือรางวัลที่1เอาหมด เมตตาลูกด้วยนะจ๊ะแม่จ๋า
ได้เงินทอนหรอคะ
เนี่ยเราได้เลขธูปมาแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปจุดที่บ้านนะคะ ที่ศาลแม่ฮันนี่ก็จะมีจุดขายดอกไม้พวงมาลัยธูปเทียนชุดไทยแบบนี้นะคะ อันนี้ที่ศาลแม่ฮันนี่ ศาลแม่ฮันนี่ก็ยังมีคนมาขอพรขอโชคขอลาภอยู่เรื่อยๆนะคะ อันนี้ประชาชนที่เรามานะคะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะคะ รถเยอะเสียงก็ค่อนข้างจะดังนะคะ เพราะว่าอยู่ติดถนนเลยนะคะ ติดถนนใหญ่นะคะ
ต้องสำอางแล้วทีนี้นะ
นี้ถนนทางไปอุบลนะคะ อันนี้เป็นทางไปจังหวัดชลบุรีนะคะ อันนี้เป็น ธูปที่เราบูชามานะคะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะเพื่อนๆ ตรงหน้าศาลก็จะมีลอตเตอรี่มาวางขายนะคะ อันนี้ก็ประวัติความเป็นมาของศาลแม่ฮันนี่นะคะศาลแม่ฮันนี่ก็มีประวัติความเป็นมา แบบนี้นะคะ เขาก็จะเขียนเล่าประวัติเรื่องราวของแม่ฮันนี่ไว้นะคะ มีลอตเตอรี่มาวางขาย ทั้งวันนะคะเพื่อนๆ เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภได้ตัวไหนก็มา จับโชคจับลาภตรงนี้นะคะ ด้านโน้นก็มีพวงมาลัยให้เช่าบูชาแล้วก็ชุดไทยเหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวให้ ลุงยิ่งก็เอา
อันนี้เมื่อเรา อธิษฐานขอพรขอโชคขอลาภเสร็จเราก็จะ จุดธูปนะคะ วางธูป
แล้วสิบเด็กครับ
เมื่อเราอธิษฐานขอพรขอโชคขอลาภแม่ฮันนี่เสร็จนะคะ เราก็จะวางพวงมาลัยธูปเทียนนะคะ อันดับแรกเราก็จะนำธูปมาจุดตรงนี้นะคะ เพื่อนๆนำธูปมาจุดนะคะ
อะไรใส่นี่ได้นะเดี๋ยวแป๊บนึงนะอะไรใส่ เหรียญเนี่ยนี่ได้นะ ได้นะคะ ค่ะ เอาน้ำมา
เฉย
วางเลยนะคะ วางเลยจ้ะวางน้ำมาด้านนะ
เนี่ยจับปิงปอง หนึ่ง
ยังไม่ได้พูดหรอ สองใช่ไหมพี่เก่งด้วย สอง
สองอย่าบอกนะว่า1 2 3 1 2 4 1 2 4นะคะเพื่อนๆ
ไม่รู้เลขอะไรนะแต่เขาทำ
อันนี้เป็นเลขพราหมณ์ทำพิธี แม่ฮันนี่สวยสวยเนาะ
ลงไปไหว้ไหมเดี๋ยวจะถ่ายให้
อ่ะถ่ายต่อไปเลยนะ มาถ่ายใกล้ๆ เดี๋ยวเราจะไปไหว้ขอพรขอโชคขอลาภแม่ฮันนี่กันนะคะเพื่อนๆนะคะ
ศาล เจ้าทาง พระแม่ธรณี สิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ ปู่ดำคุณยายปากแดงพระแม่ฮันนี่ศรีอีสานน้องเปิดปากตอนนี้นะ ถ้าแม่อยู่ตรงนี้แม่จะปรากฏว่าน้อง มามีชุดสีแดงมีพวงมาลัยสีแดงมีน้ำเปล่าน้ำแดงมาให้แม่ฮันนี่ศรีอีสานท่านเป็นนักร้องนะชื่ออะไรลูก เสียงดังๆเสียงดังๆเสียงปังๆเสียงแม่ฮันนี่ศรีอีสานวันนี้มาขอโชคขอลาภขอพึ่งบารมีตรงนี้ขอให้มีเสียงดังๆเสียงดังมันก็เสียงฟ้าเปรี้ยงๆนะแม่ขอได้ดัง วันนี้ น้ำได้ ต้อนรับเลย น้อยกว่าลูกค่ะ
เอาทูบมาจุด
แม่ ยังไม่ทำอะไรเลยแม่ให้แล้ว
7 3 2
อะไรอ่ะ
เอาโทรศัพท์
อ่ะขอให้ฉลาดฉลาดฉลาดเก่ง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  ค้าขายร่ำรวยปัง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 
สำหรับประวัติความเป็นมาของศาลแม่ฮันนี่นะคะเพื่อนๆศาลแม่ฮันนี่นี้ก็คือจุดที่แม่ฮันนี่เคยประสบอุบัติเหตุ แล้วก็เสียชีวิตตรงนี้นะคะ ชาวบ้านที่นี่ก็จะเห็นวิญญาณของแม่ฮันนี่อยู่บ่อยครั้งก็เลยมาตั้งศาลนี้ไว้ให้แม่ฮันนี่ได้มาสิงสถิตอยู่นะคะ แต่เดิมแต่เก่าเป็นเพียงศาลเพียงตาหลังเล็กๆนะคะ ต่อมาเมื่อมีผู้มาขอพรขอโชคขอลาภ แล้วก็บางท่านก็เดินทางมาบนบานศาลกล่าวเกี่ยวกับ การร้องเพลงหรือว่าการทำงานนะคะโดยเฉพาะคนในวงการบันเทิงนะคะ ซึ่งเดินทางไปขอพรขอโชคขอลาภอย่างเช่นศิลปินดังๆหลายๆคนหลายๆท่านนะคะ ก็เดินทางมาขอพรขอโชคขอลาภที่ศาลแม่ฮันนี่แล้วประสบผลสำเร็จ ทำให้ที่นี่เริ่มมีชื่อเสียงนะคะ แล้วเขาก็เลยมีการรวมกลุ่มกันมาจัดตั้งศาลแม่ฮันนี่ขึ้นมาให้เป็นศาลที่มีลักษณะอย่างที่เห็นในคลิปแบบในปัจจุบันนะคะ ศาลแม่ฮันนี่เป็นศาลที่มีชื่อเสียงทางภาคอีสานนะคะ เพราะว่ามีคนมาขอพรขอโชคขอลาภแล้วได้ดังหวังสมหวังหลายคนหลายท่านนะคะ ก็เลยทำให้ศาลนี้เริ่มมีชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ตลอดจน นักร้องศิลปินดาราในวงการบันเทิง ได้มาขอพรขอโชคขอลาภหรือว่าบนบานศาลกล่าวให้ประสบผลสำเร็จเกี่ยวกับหน้าที่การงานในวงการบันเทิง หรือให้เพิ่มฐานแฟนคลับ หรือทำให้มีชื่อเสียงโด่งดังในสายงานศิลปินนักร้องนะคะ เพราะว่าแม่ฮันนี่ก็เป็นศิลปินเหมือนกัน นักร้องศิลปินส่วนมากจึงมักจะเดินทางมาขอพรขอโชคขอลาภกับแม่ฮันนี่ว่าให้มีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ แล้วจะมาแก้บนนะ เมื่อได้ดังหวังเขาก็จะมาแก้บนแล้วนำไปโพสต์ลงในโลกโซเชียลนะคะทำให้ศาลแม่ฮันนี่เป็นที่รู้จักเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ อันนึงก็มาจากโซเชียลด้วยนะคะ เพราะว่าต่างคนต่างก็ มารีวิวมาทำคลิปมาถ่ายคอนเทนต์ลงช่องทางต่างๆนะคะทำให้ยิ่งเป็นที่รู้จักเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจนปัจจุบันนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดที่ชมคลิปนี้แล้วชื่นชอบอยากจะเดินทางมาทำบุญมาขอพรขอโชคขอลาภที่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสาน สามารถปักหมุดปัก GPS แล้วก็เดินทางตามหมุดตาม GPS มาได้เลยนะคะ ไม่หลงแน่นอนนะคะ เพราะว่าศาลแม่ฮันนี่นี้จะตั้งอยู่ติดริมถนนทางหลวงหมายเลข 226 ถนนศรีสะเกษอุบลราชธานีนะคะ อยู่หลักกิโลเมตรที่ 6 ถึง 7 ตำบลหนองแก้ว อำเภอศรีสะเกษจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดที่แม่ฮันนี่ท่านได้มาประสบอุบัติเหตุ แล้วก็ได้ถึงแก่ชีวิตอยู่ตรงจุดนี้นะคะ เส้นทางนี้ก็เป็นทางหลวงนะคะ เป็นถนนสายหลักที่ตัดผ่านเข้าสู่อุบลศรีสะเกษนะคะ เดินทางมาง่ายมากเลยนะคะ ไม่สลับซับซ้อนแล้วก็รับรองว่าเพื่อนๆที่เดินทางมาที่ศาลแม่ฮันนี่จะไม่หลงแน่นอน ขอให้เพื่อนๆทุกคนประสบแต่ความสุขความโชคดีนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดที่มาเจอคลิปนี้ก็ขอให้มีโชคมีลาภร่วมกัน อนุโมทนาสาธุสาธุนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมจ้า สวัสดีค่ะ